สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ณห้องโถงโต๊ะกลม ที่ดูราวกับถูกแยกออกจากโลกภายนอก การที่มีการจัดเตรียมแม้กระทั่งเครื่องดื่มเอาไว้เบ็ดเสร็จนั้น พูดได้อย่างเดียวว่า สมแล้วจริงๆ กีนั่งอยู่บนจุดสูงสุด ส่วนริมุรุนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกี หากมองจากมุมมองของริมุรุมิลิมนั่งอยู่ทางขวาของกี ส่วนลาเมลิสนั่งอยู่ทางด้านซ้ายของกี ทางขวาของริมุรุคือเลออน ระหว่างมิลิมกับเลออนคือลูมินัส และดากูลิวก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเธอ ถึงเก้าอี้ของลาเมลิสจะตัวเล็ก แต่ที่นั่งก็อยู่ตรงตำแหน่งที่สูงกว่า ด้านบนของโต๊ะกลม ส่วนเก้าอี้ของดากูลิวมีความหนาและความหนักมากกว่าปกติหลายเท่า การจัดเรียงแบบนี้จึงนับว่ามีสมดุล การจัดเรียงแบบนี้นับว่ามีความสมดุล ทันทีที่นั่งลง สิ่งที่มองแวบเดียวแล้วสังเกตเห็นเลยก็คือควรจะเป็นที่นั่งที่ว่างเปล่าซึ่งอยู่ระหว่างริมุรุกับดากูลิว จากนั้นดากูลิวก็เลยกล่าวว่า ว่าแต่ว่ายังไม่เห็นดีโน่เลย ไม่รอหมอนั่นจะดีหรอ ดากูลิวได้เอ่ยคำถามที่สมควรจะถาม ดูท่าว่าเหล่าจอมมารตนอื่นๆก็สงสัยเช่นกัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่กี และกีก็ตอบว่า เรื่องนั้นน่ะ กีได้มองริมุรุทันใดนั้นริมุรุก็เกิดลางสังหรณ์เลยครับ ว่าตนเองตกเป็นเป้าการโจมตี และกีจึงได้กล่าวกับริมุรุว่าริมุรุคุง กียังพูดไม่จบเลยริมุรุก็คิดในใจ นึกแล้วเชียว เหมือนว่ากีจะรู้เรื่องการทรยศของดีโน่แล้ว ถึงจะไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามีเครือข่ายข้อมูลแบบไหนอยู่ แต่การที่เขาตั้งประเด็นกับตัวริมุรุนั้น ก็แสดงว่าเข้าใจสถานการณ์ในระดับหนึ่งแล้ว และริมุรุก็เลยตอบคำถามของกี ครับ จะให้ฉันอธิบายใช่ไหม ดีโน่เป็นคนทรยศไงล่ะ จบ พอริมุรุพูดแบบสั้นๆ กีเองก็เลยพูดว่า เฮ้ สั้นไปแล้ว ขอแบบละเอียดกว่านี้ ชัดเจนกว่านี้สิ กีได้พูดแบบนั้น และริมุรุก็พูดว่า ชิ ช่วยไม่ได้แฮะ ต่อต้านไปมากกว่านี้ก็เปล่าประโยชน์ริมุรุจึงตัดสินใจแล้วที่จะเริ่มอธิบาย ว่าดีโนผู้ทำนักอาศัยอยู่ในประเทศของริมุรุทรยศ และย้ายข้างเข้าไปอยู่ค่ายของศัตรูทว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจตจำนงของเจ้าตัวคาดเดาว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่เขาได้รับอิทธิพลของ Ultimate Dominion มหาเทพบัญชาจากมิคาเอล ริมุรุบอกเรื่องนั้นไปโดยไม่ปิดบังอะไร จากนั้นได้มีเสียงพูดว่าดีโนย้ายข้างงั้นเหรอ ดากูริวฟังที่ริมุรุพูดจบแล้วจึงได้พึมพำอย่างแผ่วเบา จากมุมมองของดากูริวที่สนิทกับเขานั้น คงจะมีจุดที่ต้องคิดละมัง และริมุรุจึงได้บอกกับทุกคนว่า ถึงจะบอกว่าย้ายข้างแต่ดูเหมือนว่าแค่ถูกครอบงำหนา ถึงจะไม่ได้ยืนยันเจตจำนงของเจ้าตัวก็เถอะ ริมุรุได้อธิบายถึงเรื่องนั้นด้วย จากนั้นกีก็ตอบว่า มิคาเอลอย่างนั้นเหรอ แกอยากจะบอกว่ามีเจตจำนงสถิตอยู่กับแค่ skill หรือไง กีก็ถามออกมาด้วยความสงสัย และริมุรุก็คิดตาม กีเอง ก็ไม่รู้ถึงกระทั่งเหตุผลที่ดีโน่ทรยศสีนา และริมุรุก็เลยบอกกับเขาว่านั่นสีนาฉันไม่สงสัยในจุดนั้นหรอก ตอนนี้มีอัตราเกิดขึ้นมาเลยยึดครองร่างกายของดูเรลา และกำลังเคลื่อนไหวในฐานะมิคาเอลอยู่นะ ในขณะที่จอมมารคนอื่นๆฟังริมุรุพูดอยู่ ลูมินัสก็เลยตะโกนขึ้นมา เดี๋ยวก่อนริมุรุเอ๋ย เจ้าบอกว่า Ultimate Dominion อะไรนั่น มีอิทธิพลต่อพลังของสายทูตสวรรค์สีนา ข้อสงสัยแรกคือ จะแยกแยะแนวคิดที่คลุมเครือ อย่างสายทูตสวรรค์กับสายปีศาจยังไง พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็คิดตาม โอ้การชี้ทางอันเฉียบแหลมจากลูมินัสนี่นา เรื่องนั้นริมุรุก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ในตอนที่คิดเช่นนั้น กีเองก็ลุกขึ้นยืน กีก็ได้พูดว่าข้าจะอธิบายเรื่องนั้นให้เอง จากนั้นกีเองก็เริ่มพูดเกี่ยวข้องกับ skill อย่างละเอียดจนน่าตกใจ ถึงจะฟังดูเหมือนว่าเป็นความลับอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวพันถึงโครงสร้างของโลกนี้ แต่เขาเองก็เปิดเผยโดยไม่กักเอาไว้เลย กล่าวคือ ถึงแม้ว่าเวลนานาวาจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ แต่เหมือนว่าหากเป็นผู้มีอำนาจของผู้ดูแล ก็จะมีอิทธิพลต่อกฎเกณฑ์นั้นได้ แม้จะไม่มีอำนาจ แต่หากแทรกแซงแกนเวทมนต์ด้วยความปรารถนา จะสามารถแก้ไขกฎเกณฑ์ในระดับหนึ่งได้ สรุปแล้วนั่นคือแนวคิดที่เรียกว่าเวทมนต์ และเป็นอิทธิพลอำนาจชนิดหนึ่งนั่นเอง skill คือสิ่งทดแทนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงระบบในระดับหนึ่ง เพื่อทำให้มีอิทธิพลต่อกฎเกณฑ์เช่นนี้ skill ที่สถิตอยู่ในดวงวิญญาณของผู้ที่มีเจตจำนง และขับเคลื่อนโดยมีพลังงานบริสุทธิ์นั้น เป็นแหล่งพลังงาน นั่นคือ Ultimate Skill ความสามารถขั้นสูงสุดสายทูตสวรรค์ที่เวลดานาวาสร้างขึ้นมา และในจำนวนนั้นยังมีอิทธิพลอำนาจอยู่เกียรติอย่างที่เรียกว่าสายคุณธรรมด้วย พออธิบายถึงจุดนี้ กีจึงได้เล่าถึงอดีตของตนเอง ตอนที่ข้าต่อสู้กับเวลดานาวา เจ้านั้นมีอิทธิพลอำนาจมากมาย แต่ว่านะหลังจากที่โลกนี้มีความเสถียรแล้ว ก็หลงเหลือเพียงแค่มิคาเอล ราชันแห่งความถูกต้อง ซึ่งเป็นอิทธิพลอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุด สักวันก็ต้องสละและปลดปล่อยอิทธิพลอำนาจที่เหลืออยู่ทั้งหมดกลับคืนสู่โลกใบนี้ ผลลัพธ์คือ อิทธิพลอำนาจเหล่านั้นจะถูกนำเข้าไปวงจรสังสารวัฏสถิตในดวงวิญญาณ แข็งแกร่งที่มีคุณสมบัติ แล้วจึงปรากฏสู่โลก แต่ว่าถ้ายังเป็น Ultimate Skill อยู่ มันจะรุนแรงไปเลยถูกจำกัดไว้ตั้งแต่ขั้นสูงสุดจนถึง Unique Level ก็เถอะนะ มันจึงแตกแขนงเป็น skill ต่างๆ และกลายเป็น Unique Skill สายคุณธรรม ที่ยังรักษาอิทธิพลอำนาจเอาไว้ได้ระดับหนึ่งนาพอฟังแบบนั้นริมุรุเขาก็รู้สึกว่าสายคุณธรรมที่ว่านั้นจะตรงกันข้ามกับสายมหาบาป สรุปคือประมาณว่าสายคุณธรรม ตรงข้ามกับสายมหาบาป สายทูตสวรรค์ตรงข้ามกับสายปีศาจ แต่เอาเถอะ จากท่าทางการพูดของกีในตอนนี้ Ultimate Skill สายคุณธรรม ไม่น่าจะมีถึงเกียรติอย่างหรอก เพราะริมุรุได้รับลาฟาเอล ราชันแห่งภูมิปัญญา มาจากการวิวัฒนาการผู้ปัญญา มหาปราชญ์และไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคุณธรรมอะไรนั่นด้วยริมุรุเป็นคนง่ายๆ เลยรับได้กับคำอธิบายของกี แต่ลูมินัสกลับตั้งคำถามอีกครั้งราวกับว่าจะไม่ยอมให้มีเรื่องปกปิดใดๆลูมินัสกล่าวว่ากีเอ๋ย ถ้ารู้อยู่แล้วก็จงบอกมาสา สายทูตสวรรค์มีทั้งหมดเจ็ดอย่างเหรอ แล้วอิทธิพลอำนาจนั้นเป็นของอย่างไรกัน พอเธอได้พูดแบบนั้นมา ริมุรุก็สงสัยเช่นกัน แน่นอนว่าเจ้ามารตนอื่นๆก็ด้วย กีจึงไม่มีทางเลือกจึงอธิบายต่อ ฮือ พวกเจ้ารวมกลุ่มกันแบบหาได้ยากเลยนี่ ก็ได้ จะบอกให้ละกัน ก่อนอื่น อิทธิพลอำนาจเกียรติอย่างของสายคุณธรรมน่ะ กีเขารู้ละเอียดมากๆ อิทธิพลเกียรติอย่างของสายคุณธรรม ที่เวลด้านาวาครอบครอง จากคำอธิบายของกีนั้น Ultimate Skill มิคาเอล คำสั่งของมันคือการควบงำจิตใจ และเป็นอิทธิพลอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งมีความพิเศษในด้านของระบบบัญชาการ ที่มีการป้องกันสมบูรณ์ของจริงคล้ายกับ Castle Guard ปราการราชวัง 2. Ultimate Skill ลาฟาเอล เป็นอิทธิพลอำนาจที่ใช้อำนาจสลับควบคุมกฎเกณฑ์ของโลก และมีความพิเศษในด้านการสนับสนุน 3. Ultimate Skill อูริเอล ราชันแห่งพันธสัญญา มีความพิเศษในด้านการควบคุมมิติ ถูกใช้สำหรับควบคุมปรากฏการณ์ทั้งหลาย 4. Ultimate Skill ซาลิเอล ราชันแห่งความหวัง เป็นอิทธิพลอำนาจที่ใช้สำหรับควบคุมต้นกำเนิดชีวิต และวงจรสังสารวัฏ 5. Ultimate Skill เมตาตอน ราชันแห่งความบริสุทธิ์ เป็นอิทธิพลอำนาจที่แบ่งประเภทของกฎเกณฑ์ทั้งหมด ที่ผสมปนเปกัน ป้องกันการแทรกแซง และคัดแยกพลังบริสุทธิ์ 6. Ultimate Skill ลากูเอล ราชันแห่งความเมตตา เป็นอิทธิพลอำนาจที่ใช้สำหรับสนับสนุน และเสริมกำลัง ถูกยกให้กับน้องชายเวลโดลา 7. Ultimate Skill กาลิเอล ราชันแห่งความอดทน อิทธิพลอำนาจที่ใช้สำหรับดึงสถานการณ์ รับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ถูกยกให้กับเวลซาร์ผู้เป็นน้องสาวคนโต จากคำอธิบายก็ประมาณนี้ พูดตรงๆเลยว่าละเอียดกว่าที่คิดเอาไว้ ริมุรุต้องเก็บอาการตกใจเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็น และกีก็ยังกล่าวอีกว่า นั่นคือรายละเอียดของอิทธิพลอำนาจที่ได้รับการยืนยันถึงการมีอยู่ ในตอนนี้มีแค่3อย่าง เวลดานาวาสละมิคาเอลของตนเองให้กับลูโดลา แล้วรับอูริเอลกลับคืนไปแทนหนา เจ้านี่คืออันที่ลูโดลาได้รับแล้ว สามารถทำให้กลายเป็นขั้นสูงสุดได้ไงล่ะ บางทีอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านของประสิทธิภาพด้วยละมัง เอาเถอะ พอถึงตอนนี้มันก็สูญหายไปแล้ว เลยไม่มีทางที่จะยืนยันได้หรอกหนา พอกีได้เล่ามาไม่มีใครแทรกแซงเขาเลย จากนั้นกีก็เลยพูดต่อ ข้ารู้ว่ามิคาเอลที่มอบให้ลูราล่านั้น มีพลังที่ทำให้คนอื่นเชื่อฟัง แต่ว่า นั่นกลับเป็นของทดแทนที่แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีก กีเขาพูดสะดุดจังหวะนั้น ในขณะที่กำลังรอกีพูดต่อ ริโมโลก็สบตาเข้ากับกี กีก็เลยถามริโมโลว่าริโมโลคงรู้อยู่แล้วใช่ไหม กีเขาถามออกมาด้วยความสงสัย และเขาก็คาดว่าริโมโลน่าจะรู้อยู่แล้ว ริโมโลก็คิดในใจ เอาเถอะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะโกหกเอาตรงนี้สินะ ถ้าทำได้ก็อยากจะแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้อะไรอยู่หรอก แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะจากคำอธิบายเมื่อครู่นี้ ไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับ Ultimate Dominion อย่างจริงจังนัก ริโมโลจึงต้องแสดงความคิดเห็นของตัวเองบ้าง ตอนนี้ปัญหาได้ลุกลามถึงขั้นนี้แล้ว ริโมรุคิดว่าการกลบเกลื่อนจะทำให้เกิดผลเสียซะมากกว่า ริโมรุจึงได้ตอบว่า ใช่ จะบอกว่า รู้อยู่แล้วหรือยังไงดีล่ะ เพราะว่าดันเป็นคู่ต่อสู้ที่ต่อสู้ด้วยวันก่อนนั่นนะ ตอนที่เวลดอลลาถูกศัตรูครอบงำ นึกว่ามันจะจบสิ้นแล้วซะอีกนั่นเนี่ย ในใจของริโมโลเขาก็คิดว่า เพราะเวลกินเองก็ถูกครอบงำด้วยนี่นา พอฟังคำอธิบายของริโมโล กีเองก็พูดว่า เป็นงั้นเหรอเนี่ย กีเองก็พูดอย่างสบายๆ ริโมโลจึงได้ของคืนและพูดว่า เพราะนายผลักภาระยุ่งยากมาให้ฉัน ก็เลยเจอเรื่องลำบากเข้าน่ะสิ อย่าว่าแต่การตัดสินแพ้ชนะกับลูราล่าเลย เพราะมันได้กลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วไงล่ะ เรื่องที่ควรยืนการก็ต้องยืนการเอาไว้ก่อน แต่เอาเถอะสำหรับกีเขาคงไม่แยแสอยู่แล้ว จากนั้นกีก็เลยพูดว่า เฮ้อเฮ้อชนะแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ และจากนั้นริโมรุก็ตอบว่า เป็นสิพวกเขาวงกตของลามาเลตก็โดนเวลกินทำลาย ละแวกเมืองของพวกเราก็พื้นไม่เกรียมอย่างกับนรก ถึงการบูรณะซ่อมแซมจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ฉันจะไม่รับคำขอจากนายอีกแล้วนะ ริโมรุเขาอาศัยความกล้าแล้วรีบพูดให้จบ ด้วยเหตุนี้ ในเวลาอันไกลริโมรุจึงไม่อยากให้ใครมาขอให้เขาแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากให้อีกแล้ว แต่กีก็บอกว่า เรื่องนั้นแค่ใช้เวทมนต์ก็จิบจอยแล้วนา ช่างเถอะ แล้วผลลัพธ์เป็นไงล่ะ พอเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใส่ใจ ริมุรุก็เลยตอบ ถึงเมื่อกี้จะพูดอย่างกำกวมว่า มีอิทธิพลก็เถอะ แต่ขอพูดใหม่ให้ถูกต้องนะ Ultimate Skill Dominion ของมิคาเอล เป็นอิทธิพลอำนาจที่ชั่วร้ายที่ครอบงำผู้ครอบครอง Ultimate Skill สายทูตสวรรค์โดยสมบูรณ์ไงล่ะ พอคำพูดของริมุรุได้จบไปเหล่าจอมมารก็เปล่งเสียงออกมา บ้านา ไม่น่าเชื่อ ถ้าเป็นผู้ที่ไปถึงขั้นสูงสุดแล้ว ก็น่าจะมีกิตานุภาพที่แข็งแกร่งนี่ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าอสูรก็ไม่ต่างกัน การถูกครอบงำโดยผู้อื่นน่ะ พอเห็นว่าจอมมารตนอื่นๆ แทบไม่อยากจะเชื่อริมุรุก็เลยบอกว่า เป็นที่ยอมรับได้ หลักฐานก็คือไม่ใช่แค่เวดาร่าเท่านั้น แม้กระทั่งเวลกินเองก็อยู่ภายใต้การครอบงำของมิคาเอลเชียวนะ การที่สิ่งมีชีวิตแบบเจดถูกครอบงำนา ถ้าไม่เห็นด้วยกับตาตนเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยล่ะ จะว่าไปแม้แต่ตอนนี้ริมุรุก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นคือเหตุการณ์ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับฝันร้าย และไม่อยากจะเผชิญหน้าอีกครั้ง ในขณะที่ริมุรุคิดแบบนั้น กีเองก็ได้สมทบว่า เรื่องที่ริมุรุพูดมานั้นเป็นความจริงเลยล่ะ หลักฐานคือเวลเกนครอบครองลากูเอล และเวลซาร์ก็ครอบครอง Ultimate Skill กาลิเอล เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ พอกีได้ช่วยยืนยันริมุรุก็คิดตามนั่นสินะครับ นึกว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นซะอีก ดูจากสภาพที่พังทลายของปราสาทแห่งนี้ คงจะเป็นการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อสินะ ถึงจะไม่อยากยอมรับ แต่ท่าทางของเวลซาร์จะถูกมิคาเอลครอบงำไปแล้วจริงๆ เพราะลางสังหรณ์ไม่ดีดันกลายเป็นความจริง ริมุรุก็เลยรู้สึกเศร้าใจขึ้นมาซะแล้วอย่างนั้น พอได้ฟังคำพูดของริมุรุกับกี ดาโกริวก็เลยกล่าวว่า เฮ้ย กีเอ๋ย สรุปคือ ท่านเวลซาร์ตั้งใจที่จะกลายเป็นศัตรูงั้นเหรอ ดาโกริวรู้จักกับเหล่าตระกูลมังกรมาตั้งแต่เนิ่นนาน เขาจึงรู้จักความแข็งแกร่งของเวลซาร์ดี และกีก็ตอบว่าถูกต้องแล้วแหละดาโกริว กีเขาเองก็ตอบแบบง่ายๆ เหมือนไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะความแข็งแกร่งของตนเองนั้นก็อยู่ระดับเดียวกัน และดาโกริวก็พูดว่าบ้านา มันเป็นเรื่องใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ พอได้รับการยืนยันจากกี ดาโกริวเองก็หวั่นวิตก เพราะเป็นคนรู้จักมานาน เขาก็เลยรู้ว่าเวลซาร์อันตรายแค่ไหนละมัง เพราะว่าในจุดนั้นริมุรุไม่รู้จักเธออย่างละเอียด ถึงจะคิดว่าถ้าจะแย่แล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเธอเป็นภัยคุกคามแค่ไหน เนื่องจากไม่สามารถกำหนดระดับของความเป็นภัยได้ ริมุรุจึงไม่รู้สึกตระหนักว่าเป็นความจริง จากนั้นริมุรุก็ถามว่าขอถามเผื่อเอาไว้ เป็นไปได้ไหมที่จะโดนโค่นได้ แล้วถูกผนึกที่ไหนสักแห่ง พอได้ยินคำถามของริมุรุกีเองก็บอกว่าริมุรุเอ๋ยคิดเหรอจะมีเรื่องที่ประจวบเหมาะแบบนั้นอยู่นา ริมุรุที่ได้รับคำตอบแบบนั้น ก็เลยคิดในใจ ไม่มีสินะครับ ดูเหมือนว่าจะหมดหนทาง การถูกกีเอื่อมละอา มันก็น่าหงุดหงิดชะมัด และเรื่องที่คาดคะเนอย่างมีความหวังของริมุรุได้หายวับไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเช่นกัน พอรู้ถึงอันตรายริมุรุก็เลยพูดว่าเลวร้ายที่สุดเลยแห แม้กระทั่งคุณเวลซาร์ดก็เข้าร่วมกับค่ายมิคาเอลงั้นเหรอ ริมุรุเขาพึมพำเช่นนั้น โดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือถ้อยคำที่พูดแทนความรู้สึกของทุกคน และเลออนที่อยู่ๆก็พูดว่า ให้ตายเส เลออนเองก็มีท่าทีที่กัดกลุ้มเช่นกัน พอเห็นแบบนั้นลูมินัสก็กล่าวว่า ถึงจะเคยสงสัยว่ามันเป็นแบบนั้นก็เถอะ แต่มันไม่ตลกเลยนะ ลูมินัสเองก็มีสีหน้าเศร้าหมองริมุรุคิดว่ามันย่อมเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เพราะแม้แต่กีเองก็พลาดท่าปล่อยให้หลุดมือไป โดยที่ยังไม่ได้ตัดสินแพ้ชนะ จึงไม่อาจคิดได้ว่าผู้ริมุรุจะชนะเวลซัสได้เลย ในช่วงเวลาที่ริมุรุเองก็จิตตก ได้มีเสียงที่ร่าเริงกล่าวขึ้นมาว่า ไม่ต้องกังวลหรอกนา เพราะที่ตรงนี้ในหมู่ของดารา8แฉกยังเหลือดารา7แฉกอยู่นะ อีกอย่าง พวกคนอื่นๆก็แข็งแกร่งพอตัวไม่ใช่เหรอ มาอาละวาดให้หนักๆ และแสดงพลังของพวกเราให้เห็นกันไปเลย ริมุรุได้ยินคำพูดของมิลิมจึงได้มองหน้าเธอ พร้อมกับคิดในใจ ทำไมมิลิมถึงดูท่าทางดีใจล่ะ ริมุรุเขาสงสัยว่าสายเลือดของตระกูลมังกรเนี่ย มันมีบางจุดที่แปลกๆอยู่จริงๆนะ และด้วยคำพูดที่ร่าเริงของมิลิม จึงทำให้ทุกคนกลับมามีสมาธิกับการประชุมอีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า